สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ฮานอยนะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ00นะคะแอดมิน ไม่ได้รูด0นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่งก็ไม่มานะคะส่วนล่างนะคะ95นะคะก็หลุดไปนะตัววิ่ง9มานะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ63ก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง3มานะคะ ส่วนล่างนะคะ43แอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันมานะคะ43เนาะ1แต้มนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ54นะคะก็หลุดไปนะตัววิ่ง4มานะคะ ส่วนล่างนะคะ84นะก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง4มานะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ18นะคะก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะเข้าตัวตรงนะคะส่วนล่าง98นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง9มานะคะ สรุปแล้วนะคะ เข้ามานอย VIP นะคะมาบนคู่เดียวนะคะ เลข1คือเลขดับนะเลข1ไม่มานะคะพี่น้อง อ๋อเลข1มาอยู่เนาะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี ใช้ปากกาสีน้ำตาลเดี๋ยวมองไม่เห็นนะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น0นะ0 8 2 3 9นะคะ ส่วนชุดเด่นนะแอดมินให้เด่นไปที่7นะคะ7กับ1นะ เราก็มารูด7กันนะคะก็จะมีนะคะมี70นะคะ71 72 73นะคะ74 75 76 77นะคะ78 79นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น74 75 79 70แล้วก็จะเป็น71นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า